ศาสตราจารย์โจนาธานเคนหรือที่รู้จักกันในนามสแกร์โคร เป็นนักวิทยาศาสตร์จอมเพี้ยนที่พิษแห่งความกลัวกระตุ้นให้เหยื่อของเขาเกิดอาการกลัว เขาใช้เครื่องบินปีกสองชั้นสร้างความกลัวให้กับชาวเมืองก็อตแทมจากท้องฟ้า และสร้างความเสียหายด้วยระเบิดแก๊สพิษของเขา สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผม Poom Jai อีกแล้วครับผมวันนี้อยู่ในเกม LEGO Batman The Videogame นั่นเอง รู้สึกว่าตอนนี้จะได้ขับเครื่องบินหรือเปล่าเนี่ยจะได้สู้กับสแกร์โคนั่นเอง เฮ้ยโรบิน โรบินเป็นไรสแกร์โคผมเพิ่งรู้ว่าสแกร์โคมีเครื่องบินด้วยอะเครื่องบินใบพัด ทิ้ง bomb ใส่ เอ้า มองโรบินแต่มาโจมตีแบทแมนอะไรของมัน ไปแล้วไงแต่ต้องบินสู้กันอะ ไม่ยอมไม่ยอมแบทแมนไม่ยอม ล่ามันโรบิน โอเคไปแล้ว เดี๋ยวถ้าเป็นเครื่องบินจริงมันบินข้ามก็ได้ป่าวะ ยิงยิงยิง เดี๋ยวซื้อเครื่องบินเฮ้ยอะไรเนี่ย มีการหมุนตัวเพื่อหลบด้วย ใช่ไหมเอาไว้หลบกระสุนหรือเปล่า มากันไม่หวาดไม่ไหว เยอะเหลือเกิน อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ ไหนลองเฮลิคอปเตอร์สิ เฮลิคอปเตอร์นี่ม้วนตัวได้ด้วย ยิงไม่เข้าเลย ต้องทำยังไง ไม่ระเบิดเหรอ น่าจะไม่มีอะไรแถวนี้เอ้ยเนี่ย ให้แบทแมนแน่เลย บรรจุโอ้ย ยิง เรียบร้อย ดูแค่นั้นพังเลย เอ้าไม่ใช่ยิงให้ด้วย ใจดีจัง ไปกันต่อฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อพังตัวเองด้วย อะไรเนี่ยโอ้โห ไปฮะ น่าจะเดี๋ยวน่าจะมี missile เก็บอยู่หน้าแหละ โอ้โหอันที่สอง เอาราคาคาซีนอะไรจะยิงเลย โอ้โหแล้วป้อมปืนเต็มเลย เอาไปปล่อยสารพิษอะไรน่ะปล่อยไฟอ่ะ โอ้ติดติดเอ้ยติด เฮ้ยในนี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่าง ต้องพังอะ อะไรหนอ เฮ้ยน่าจะให้โรบินหรือเปล่าอันนี้น่าจะของโรบิน น่าจะเป็นลูกตุ้ม มันดูหนักมากมันดูหนักมากเลยอ่ะ เอาหลุดหลุดหลุดอุ้ยมีหลุดด้วย พิซซ่าอยู่นี่ หลุดอีกแล้ว เฮ้ยมันลอยได้นี่ ใช่กับอะไร ว้าว ก่อนนะเจอของดีอ่ะ อ๋อ มาเอาไม่ใส่ก่อน ยิงกันนี่ ปิ้ว ตุ้ม เรียบร้อย มึนกันเลยทีเดียว <laughs> แล้วพังตัวเองเอาพัง ต้องใช้อ๋อแล้วน่าจะต้องให้ลูกตุ้มเปิดตรงนู้นนะ แต่ผมมาพังป้อมก่อนแล้ว โอ้ได้มินิคิทเพิ่ม กลับไปเอาอีก ปุ๊บ ดูดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค น่าจะต้องให้เอาลูกตุ้มโรบินมาโยนใส่ แล้วนี่ล่ะ อันนี้ก็เหมือนใช่ โรบินตานายแล้วไปเลย ไปกันเนอะ ลูกตุ้มอยู่โคตรไกล โอ้โคตรหนัก เฮ้ย อสูร infinity ยิงได้ไม่จำกัด นั่นไงเอาเวงตรงนั้นเอ้ยอยากรู้ถ้าเวงทางขวาไปเนี่ย เอ้าหลุด หลุดเฉย นี่เนี่ยเอ้าแล้วเหวี่ยงโดนไฟ <laughs> เหวี่ยงโดนอะ แต่ตัวเองโดนไฟ ไปกันต่อ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เป็นเหมือน ป้อมปืนโจ๊กเกอร์เหรอ ฟังมันฟังมัน ไม่เข้าเลยฮะ เฮ้ยเนี่ย ไปต่อ The Scarecrow เอา มาเลยมา มันสามารถมุดตัวกลับได้ไหม เฮ้ย มันจะได้แบบกดหันหลังแล้วกด A อ่ะ นี่กลับหลังกำลังหันทันที กลับแบบทันควันเอ้า โอ๊ย ยิงไม่เข้าต้อง เฮ้ยจับ ไปไหนอะ โอ๊ย มันเหมือนดึงได้ดึงแล้วดึงทำไมอะ เดี๋ยวสำรวจก่อนนะ เฮ้ยเอาแล้ว โอ้ยมันตามโรบิน โอ้ยโอ้ยนั่นก็ยิงจังเลย เดี๋ยวนะสำรวจก่อน คือเราต้องลากมันเหรอเราต้องลากมันไปไหน ลากใส่ ปืนเหรอ โอ้ยไม่ใช่เจ็บ อ๋อจะแตกแล้ว หมายถึงเครื่องบินจะแตกแล้ว เอาไงเนี่ย เฮ้ย เอาไปไม่เอาไปไม่ได้ ต้องทำอะไรกับตรงนั้นหรือเปล่า เหมือนฝั่งนู้นมีอะไรสักอย่างอะ เดี๋ยว เดาว่าต้องให้มันหันไปทางนู้นตามเรา เอ้า ไปสิไม่ไปอ่ะไปรู้ดี ไปไม่ได้ ยิงไม่เข้า ปุ๊บ เล่นไงเนี่ย ไม่คือความหมายคือต้องมันต้องการให้เราทำอะไรที่จะปราบมันได้ งงไหมงงงงมาก เออมี โทรมาทางแป๊บ เหวี่ยงเข้ากับป้อมปืนเหรอ ไม่ใช่อ๋อเห็นว่าปืนแล้วตัวแตก โอ้ยพังอีกแล้ว แบทแมนช่วยผมหน่อยสิ ทำไมทำอะไรไม่ได้เหรอ อ๋อทุกคนรู้ละมันต้องให้โรบินล็อกฮะแล้วให้แบ็กแมนยิงโอ้โหโอเค เอ้ยนี่ไงเอามัน ทำให้เหนื่อยหลายทีแล้วเสียเวลา โอ้ยชนแรงไปหน่อย ตัวแตก เรียบร้อยโอ้โหถ้ารู้งี้ก็จบไม่ยากนี่หว่า เรียบร้อยเอ้าชนโจ๊กเกอร์ด้วย ฮะ บึ้มอ่ะ เกิดเป็นโกโก้คันอ่ะ อ้าวไปต่อ ยังไม่ตายฮะ โอเคฮะสำหรับตอนนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนฮะ มานานตรงที่ว่าหาอะไรนะหาวิธีจัดการสแกร์โคไม่เจอ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้บายบายครับ